สวัสดีครับเรามาดูดวงรายสัปดาห์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับว่าลัคนาราศีไหนจะต้องระวังเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับไปที่ลัคนาราศีแรกเลยครับเบอร์หนึ่งเลยในสัปดาห์นี้ลัคนาราศีธนูครับลัคนาราศีธนูดาวมรณะเป็นดาวจันทร์ครับเปิดหัวมาดาวจันทร์อยู่กับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวให้ระวังตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับในช่วงแรกหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ดเวลาตีสี่ดาวมรณะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองให้ระวังอุบัติเหตุทางน้ำแล้วก็ระวังโรคเก่ากำเริบระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือจุดไหนที่เราบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นอาจจะกำเริบขึ้นมาได้ครับหลังจากนั้นในช่วงวันที่สิบเก้าเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ดาวจันทร์นั้นโดนดาวเสาร์เล็งให้ระวังทรัพย์สินสูญหายเสียหายระวังโดนคดโกงระวังหลอกแล้วก็ให้ระวังอย่างเรื่องฟืนไฟความร้อนครับหลังจากนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินนะครับไม่กินของที่สุกๆดิบๆแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องท้องกินเยอะไปก็อาจจะปวดท้องได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับต่อมาครับลัคนาราศีที่สองครับคือคนลัคนาราศีมีนครับคนลัคนาราศีมีนดาวมรณะเองเป็นดาวศุกร์ครับในช่วงแรกดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคหลังจากวันที่สิบหกเวลาตีห้าดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคและเล็งกับดาวราหูแล้วก็ดาวเสาร์ เพราะฉะนั้นนะครับในของสัปดาห์นี้คนลัคนาราศีมีนต้องระวังตั้งแต่หัวจดเท้าครับระวังทั้งเรื่องดินน้ำลมไฟป่าเขาอยู่ในบ้านก็ยังต้องระวังครับเพราะว่าดาวนั้นทำมุมไม่ดีเนื่องจากดาวมรณะเองโคจรอยู่ในภพอริแล้วก็ต้องระวังอย่างเรื่องโรคติดต่อหรือโรคภัยไข้เจ็บในช่วงนี้ด้วยนะครับก็ทั้งอุบัติเหตุทั้งโรคภัยไข้เจ็บเลยครับสำหรับคนลัคนาราศีมีนครับลัคนาราศีสุดท้ายครับคือคนลัคนาราศีกุมครับคนลัคนาราศีกุมนั้นดาวมรณะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะอยู่แล้วและได้ตำแหน่งอุดด้วยเพราะนั้นในช่วงนี้ระวังซวยทรัพย์ซวยซ้อนคืออย่างเช่นนะครับรถชนไปแล้วอาจจะไปลื่นล้มในห้องน้ำเพิ่มก็เรียกว่าซวยสองต่อหรือซวยสองเด้งต้องระวังในสัปดาห์นี้ครับหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะให้ระวังเรื่องกระดูกสันหลังครับและในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดให้ระวังเรื่องอาหารการกินครับแล้วดาวศุกร์ก็ย้ายมาโดนดาวเสาร์เล็งก็ดูเหมือนจะทำอะไรก็ผิดไปหมดแถมดาวเสาร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแปลว่าความเสียหาย ย้ายไปเล็งกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็ระวังบ้านประสบภัยธรรมชาติด้วยนะครับก็ใช้ความรอบคอบแล้วก็ใช้สติอย่าใจร้อนครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ